ใครให้พับ <laughs> วันนี้ ก็อยู่กับลูก1วัน2วันเพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตั้งแต่เช้าเลยว่าลูกทำอะไรบ้าง
ตื่นมาเขาก็จะมีหน้าที่แยกเสื้อผ้าแล้วก็กลับด้านเสื้อผ้าทุกตัวให้หมด เพราะว่าจะสะดวกในการตากแล้วก็ใส่ แยกเสื้อผ้าชุดนักเรียนออกจากเสื้อผ้าชุดเล่น แล้วก็ถุงเท้าก็จะแยกเก็บแยกซัก เพราะว่าถุงเท้าจะสกปรกที่สุดเราก็จะแยกไว้ข้างนอกเลย แล้วก็เอามาซักมือทีหลัง ชุดนักเรียนก็เหมือนกัน เราจะแยกซักเป็นซักมือนะ เพราะว่าเขาใส่เราเลอะมาก
ไม่เป็นไร
เราต้องใช้แปรงช่วย
กินค่ะ
ต่อไป
ก็อาบน้ำกินมื้อเช้าแล้วเขาก็จะมี
กัน
อะไรนะ
กิจกรรมเล่นของเขา
อะไรนะลูก
หนูไม่ใช้เทปใส่แล้วหนูใช้เชือกเอา
ทำยังไงอะลูก
หนูเอา
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เล่นโทรศัพท์นะเนี่ยเล่นโทรศัพท์นะ แต่ว่าพยายามจัดสรรเวลาให้เขาเล่นให้น้อยที่สุด
ถ้าใช้เทปใส่แล้วมันเป็นไรครับ
มันจะร่วงเพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ได้
อ๋อ
มันจะหลุด
อืม
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
<laughs> เก่งมากลูก เอาเก็บอะไรอ่ะ
ถ้าจะใส่แบงก์ก็ ทำยาวๆฮะ
แล้วอย่างนี้แม่ขโมยตังค์ได้ดิ
ฮะ
แม่ก็ขโมยตังค์ได้ดิเนี่ยแค่จับจึ๊บออกมาก็ได้เลยกระตังเยอะแยะเลย
ก็ไม่เป็นไร
เอาเหรอ
บอกหนูก่อนก็ได้
อ๋อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหลือเกิน <laughs> ทำไรลูก ใครให้พับ <laughs> อ้าวหัดพับลูก ไป
ไวมาก
ใช่ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์
เออเอาไปเก็บได้แล้วครับ ตอนเย็นก็มาแวะตลาดแป๊บหนึ่งตอนแรกจะฝากน้องซื้อแต่ว่า คนนี้เขา
มัวแต่
ไปตลาดจะซื้ออะไรกินตอนแรกก็จะฝากนะพัดแต่ก็ไม่ฝากไม่รู้ตัวเองจะกินอะไรใช่ไหม เออ
อาจจะไปซื้อไก่
เอาหมวกออกไหมเนี่ยหรือว่าจะไปเดินตลาดแบบนี้
ตลาดแบบนี้แหละ
ป๊าด ไปดูซิมีอะไรกินที่ตลาด
แม่ ไปดูไป ไปเลี้ยวไปตรงนี้
เอากินอะไรนำไปเลยลูก หึ
บอกมาอีก
จะกินอะไร
ไก่ ที่มันเป็นสีส้มอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวแม่พาไปมานี่
ซอยนี้เหรอ
นี่ซอยนี้
อ๋อซอยนี้
อืม
ไอ้ นั่นไง เห็นไหม
เดินไปดูสิลูก มีหมูทอดมีเกี๊ยว ขายไหมอ่ะไม่ขายอ่ะลูกร้านนี้เห็นไหม
อะไรอ่ะ
ไก่ย่างอ่ะ เนี่ยไม่ขาย อยากกินไก่สีส้มนี่ไง นี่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  นี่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 
นี่ตรงนี้
ใช่ค่ะ เอาเนื้อไก่ใช่เปล่า
เฮ้ยหัวใจไก่เหรอ
ตูดลูกตูด ใช่ไหมไม่ใช่เธอต้องถ่ายอีกด้านนึงเออเห็นไหมเห็นไหม หนูจะกินอะไร เอาอะไรอันนี้ก็น่ากิน ใช้ไปซื้อแตงโม ใช่เอาตังค์ให้พี่เขา25นะลูก จ่ายครบหรือเปล่าเออครบไป มาเจอ ตู้คีบตุ๊กตา โหไม่ยอมกลับ ไม่ อันนี้ของใครบ้างเนี่ย ฮะ
กับของแม่
ของแม
ของหนูกับของแม่
่ กินหมดไหม
ของหนูกับของหน
กินหมดูไหม
ของหนูกับของหนู
กินด้วย โอ้โหแม่งมีน้ำพึ่ง
วิ่งเกิน อ๋อใจมันทิ้งเรา
รู้ไหน เติมตู้ของ3ครบ30 บาทกดของมาปึ๊บ
กิจกรรม
ครีมพ่อ
ตื่นเช้ามาก็ นู่นน่ะ เธอทำอะไรคะลูก ทำอะไรครับ ฮะ ฮะ รู้ทำอะไรอะเล่น มื้อเช้าก็คืออะไรลูก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเมื่อวานใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นหมูผัด ซอสฝาเขียว อันเนี้ยประมาณแบบ100 กรัมเลยนะ100 กว่ากรัมเลย เยอะมากขีดกว่าๆเขาก็กินหมดเมื่อวาน แล้วก็จะมีข้าวเปล่า แล้วก็จะมี แต่งแตง กรอบๆอร่อยอร่อยเด็กชอบ กินหมดไหมลูก หมด โอเค
โอ้แม่
โอเค
ลอยกระทง สวยไหม
สวยครับ
นี่หนูทำตั้งนานทำแบบนี้นี่
อืม นี่สวยอ่ะ
ทำอันนี้เสร็จมาทำอันนี้
ครับ
จะไปเลือกอันที่มัน ไม่นาน
อืม
กลับด้านแบบ ตอนแรกมันอยู่แบบนี้แล้วมันก็กลับด้านมา
อืม ใช่
หลังเหรอแล้วเราก็จะเดินไปหันหลังเหรอ
<laughs>
แล้วเราก็จะเห็นที่หลังเหรอ
อืม
เราก็จะเวทมนต์ได้
เหรอ อร่อยไหมลูก